ทักทายค่ะเพื่อนๆทักทายยามเช้าวันที่สองตรงกับวันเสาร์เดือนพฤศจิกายนนะคะนี่นะคะพี่ชายเอาน้ำพริกมาให้ยายน้อยหนึ่งถ้วยค่ะมีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีผักใช่ไหมคะยายน้อยมีนู่นเลยค่ะมะละกอยายน้อยจะเอามะละกอมาต้มเพื่อจิ้มกับน้ำพริกนะคะแล้วมาดูวิธีของยายน้อยยายน้อยจะแนะนำวิธีสอยมะละกอที่ต้นสูงๆด้วยวิธีง่ายๆที่มีอยู่รอบตัวกับอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวยายน้อยนะคะอันนี้คือยายน้อยใช้ใส่โทรศัพท์เวลายายน้อยอ่ะฟังนะคะและนี่คือวิธีถ่ายรูปหรือทำคลิปยายน้อยจะเอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะคะมาค่ะมาดูวิธีของยายน้อยค่ะยายน้อยจะสอยมะละกอด้วยตรงนี้ได้ด้วยวิธีไหนมาเลยค่ะมาดูกับยายน้อยนะคะเดี๋ยวยายน้อยอ่าเบนกล้องให้เพื่อนๆเห็นมะละกอด้านบนนิดนึงค่ะนี่นะคะยายน้อยจะให้เพื่อนๆดูมะละกอด้านบนเนาะแล้วยายน้อยก็จะทำการสอยนะคะเอาเลยค่ะเพื่อนๆมาดูวิธีการสอยของยายน้อยนี่นะคะยายน้อยจะสอยลูกเล็กๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอาจจะไม่เอาลูกใหญ่เนาะลูกใหญ่เราเอาไว้กินสุกค่ะนี่นะคะได้แล้วนะคะอ่านี่นะคะดันอุ้ย นี่นะคะ ได้แล้วนะคะหนึ่งลูกค่ะกับวิธีการสอยมะละกอของยายน้อยแบบง่ายๆค่ะแล้วมาดูวิธีที่สองนะคะวิธีที่สองก็สอยได้นะคะนี่นะคะวิธีที่สองอันนี้สำหรับที่ยายน้อยจะเอาโทรศัพท์เข้าไปเพื่อจะกดแบบนี้หรือว่าเงยแบบนี้แต่ตอนนี้ยายน้อยจะให้มาเป็นที่สอยมะละกอนะคะอ้าวมาดูกันเลยค่ะว่ายายน้อยจะทำที่สอยมะละกอด้วยวิธีไหน นี่นะคะแก้วชาไข่มุกเพราะว่ามะละกอเราลูกก็ใช่ว่าจะใหญ่เนาะลูกก็เล็กประมาณเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นมะละกอที่ยายน้อยจะสอย ก็จะจำเป็นต้องใช้แก้วชาไข่มุกก็ได้อันนี้ยายน้อยกรีดรูไว้แล้วนะคะก็เอามีดกรีดรูเนี่ยค่ะกรีดรูตรงนี้แล้วกรีดรูตรงนี้นะคะนะคะสองกรีดค่ะร่างบนนะคะยายน้อยจะเอาใส่เลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะง่ายๆค่ะ ยายน้อยกรีดไปแล้วเนาะนี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะด้วยอุปกรณ์ง่ายๆที่มีใกล้ตัวยายน้อยแหละค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆได้แล้วเนี่ย ได้แล้วค่ะเนี่ย แล้วยายน้อยก็จะขึ้นไปสอยแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะจะสอยแต่ลูกเล็กนะคะลูกใหญ่ยายน้อยจะไม่สอยเนาะนี่นะคะ สอยแล้วนะคะสำหรับแก้วมะละกอของยายน้อยค่ะเอ้ยไม่ใช่แก้วชาไข่มุกของยายน้อยค่ะ สอยแล้วนะคะ โอ๊ย เรียบร้อย